When we believe the time is ours forever and I always.
ฉลองก่อนจะถึงหลังปีใหม่นะฮะ มาเล่นเกมแนวผีกันบ้างดีกว่านะครับ ก่อนจะถึงช่วงปีใหม่นะฮะ นี่ก็เป็นเวลา 10:24นะฮะ ไก่ขันกันเลยทีเดียวนะฮะ เดี๋ยวขอตั้งค่ากราฟิก สักเล็กน้อยนะฮะ โอ้ยตกใจ โอเค นะครับ เพราะว่า อันนี้คือไหน อันนี้แบบกากสุดเลยใช่ปะ อันนี้คือระดับพอดีเหรอ ระดับพอดีก็เป็นตาเล่นนะ เอาประมาณนี้เลยแล้วกันนะครับ โอเคครับผม นะ เขากดออกกันเลย เสียงอะไรต่อเสียงอะไรนะฮะ โอเค เรามาเริ่มเล่นเกมกันเลยดีกว่านะฮะ เกมนี้ก็ ชื่อว่าเกมอะไร Moss Combat Senito Light หรือเปล่านะ เท่าที่จำไม่ผิดนะฮะ ก็เกมนี้เป็นแนวภาค3นะ แต่ภาค1นี้ก็ยังไม่เคยเล่นเลยนะฮะ เนื่องจากว่า ไปดูคนฝรั่งมานะฮะ เขาเล่นโอ้โห อุ๊ย สนุกว่ะ ท้าทายกับชีวิตมากนะฮะ ประมาณนั้นเลยนะครับ ก็ เกมนี้มหาแหลกเลยก็ว่าได้นะฮะ
Эта история началась довольно банально.
ฉันรู้สึกว่าฉันมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่
Мне предложили провести оперативную съемку рейда в психиатрической больнице, где
อยู่ใน อะไรนะ เขา
якобы проводились не совсем законные эксперименты над больными.
เหมือนกับ เล่าประวัติอะไรบางอย่างในอาชีพตัว เองอะครับประมาณนั้นนะฮะ
Что может быть проще? Вот и я так подумал.
นะ ก็นะครับผมก็อาจจะ
Но историю, в которую я вляпался,
ไม่ค่อยแปล ให้ทุกคนได้นะฮะ
запомню до конца своей жизни.
ก็จะ พาแบบเกรียนๆ
Тот день не задался с самого начала.
ไปเลยนะครับ
Ужасная погода, проблема в редакции и вечно глохнущая машина оказались достаточными условиями для того, чтобы я опоздал к началу штурма.
จะพาเกรียนๆไปนะฮะ โอเคนะครับ ก็ตอนนี้ก็รอมันเล่า เรื่องไปก่อน นะฮะ นะครับ
Прибыв на место, я решил как можно скорее отыскать лейтенанта Сидорова в надежде заснять хоть какой-то материал.
อันนี้มันคือ พูดภาษา ฝรั่งเอ้ย ไม่ใช่ฝรั่งเศส สหรัฐ ใช่ เพราะว่าช่วงนี้นะฮะ
Я пробрался в больницу.
ใกล้จะเปิด อาเซียนนี่ก็
Увиденное мною дальше не описать словами.
ต้องรู้นะฮะ ประเทศอะไรกับประเทศ
Это можно стереть с кассеты, но из памяти
อะไรนะฮะ ตอนนี้ผมก็
никогда.
กำลังขี่รถนะฮะ
Я нашел Сидорова, а точнее то, что от него осталось, среди залитых кровью стен проклятой больницы.
ตอนนี้คือกำลัง ขี่รถ แล้วก็ มาคนเดียวด้วยนะ โอเค
Но это было не самое страшное.
นะครับ ตอนนี้คือมาคนเดียว ด้วยคือแบบว่าเกมนี้เป็นแนวผีดุมากนะฮะ
Есть кое-что пострашнее в этих мрачных и пугающих коридорах.
ประมาณนั้น
Истерзанные страшными экспериментами больные и без того не отдававшие себе отчет, стали полностью неконтролируемыми.
นะครับ เรื่องนี้ก็ยังไม่รู้เลยว่าจะมีคนไทยแคสจบหรือยังนะ ผมก็จะ
Каким-то чудом я сумел выбраться из этого ада,
<coughs> เล่นจนกว่าเกมมัน จะโอเวอร์นะฮะ ถ้าเกมโอเวอร์เมื่อ ไหร่นะฮะ
обессилевший и практически отчаявшийся.
ผมก็จะจบ part นั้นหนึ่งที
Я пытался убраться от этого места как можно дальше.
นะฮะ นะครับ ก็นะ
Мои планы нарушило одно из тех существ,
ก็ฟังมันพูดไป ก่อนแล้วกันนะฮะอาจจะเล่าเรื่องนานนิด
которых я хотел позабыть навсегда. Из последних сил я сделал финальный рывок к больнице.
นึงนะครับก็ไม่คงไม่เป็นอะไร
Больнице,
นะครับ เพราะ ว่า
которая явно не хотела меня отпускать.
เกมนี้นะฮะ คล้ายๆแนวปริศนานะ โอเค Delicious นะฮะ ถึงจุดหมายเหรอ นะฮะ คือมันเขียนภาษาอังกฤษให้อยู่นะแต่ โอ้โหดูภาพโหลดนี้ก็รู้เรื่องนะฮะ คือผมจะพาแบบเกรียนๆนะฮะใครชอบสายเกรียนก็ดูช anel ผมได้เลยนะ โอเค นะครับผมปรับเป็น สุดเลยนะแบบชัดโคตรชัดอะแล้วแสงเนี่ยโอ้โหเปิด สุดยอดอะเพราะว่าผมเอาคลิปลงแต่ละคลิปเนี่ยผมเอาแต่ 720p ไง ถ้า 1820p เนี่ยผม โอ้แบบว่าไม่ไหวแน่นอนนะครับเพราะว่าโอ้โหแหลกโคตรๆนะครับตอนนี้คือไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะแหลกหรือเปล่านะ ก็มารอลุ้นเอาเองนะ โอเค นะครับ ผมรอสักครู่ โอเค ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ 6:30 เมื่อก่อนเที่ยงคืนนะฮะ โอเคครับผมนะก็ สังเกตได้ว่าตัวเราเนี่ยมันก็จะมีลูกศรเล็กๆน้อยๆนะฮะแล้วก็ มุมฝั่งซ้ายบนเอ๊ะไม่ใช่บนซ้ายนะฮะก็จะมีการวิ่งเร็วนะฮะ สามารถวิ่งเร็วได้นะฮะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นกล้องนะฮะ กล้อง ตรวจหาระเบิดนะถุย โอเคครับตอนนี้คือเรา ขอเลื่อนแป๊บ แล้วใครมานอนเล่นอยู่ตรงนี้เนี่ย นะครับสงสัยเขาเมาน้ำแดงครับท่านผู้ชมนะดูดิ กินน้ำแดงแบบว่ารีบกินเกินนะน้ำแดงมันก็เลยหกนะครับ มีโจทย์นะฮะ เสียงดนตรีนี้ใช่เลยนะ กดป้า นะฮะ อ๋อตัวนี้เหมือนกับ มันคล้ายๆ โรงพยาบาลหรือห้องทดลองกันแน่วะ นะ โอเคกูอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกเว้ย นะมึงจะทำปลาไหลอะไรก็ได้เรื่องของมึง นั่นคือกูสายเกียนอย่างเดียวไป โอเค อ้าวนอนทำอะไรตรงนี้ครับลุงลุงฮัลโหล ทำอะไรตรงนี้ลุง ลุง นะฮะ รู้สึกว่าเนี่ย ทหารเขาสงสัย อันเยี่ยวไม่นานนะเยี่ยวราดก็เลยตายนะฮะ นะ ทำไมมันมีทางไปหลายทางอย่างเลยวะ โอเคเราต้องไปทางนู้นเอ๊ะแล้วทำไมลิฟต์มันเปิดปิดเปิดปิดวะ คนไทยเขาอยากรู้อยากเห็นครับท่านผู้ชมนะฮะ เฮ้ยฮัลโหล ฮัลโหล เนี่ยจำไว้ฮะนิสัยคนไทยฮะชอบรู้ชอบ อยากรู้อยากเห็นนะฮะ เฮ้ยตรงนี้มีตู้เว้ย ฮัลโหลมีเงินไหมเนี่ย เปิดอะไรดังอย่างไรวะ ปิดให้เขาขึ้น ซ่อนตังไว้กูจะโอ้โห โอเคตรงนี้ผมจะยังไม่ขึ้นไปนะสะพานตรงนี้ โอเคนะฮะ อ้าวเฮ้ยมีป้ายว่ะเฮ้ยเท่ว่ะเฮ้ย อะไรเนี่ยทำไมมันมีรอย เลือดหมูมาติดตรงนี้มีรอย นะครับสงสัยนี่เขานะฮะ ฮัลโหลทหาร โหดูโห นะครับ คนนี้ท่าทางว่ากระโดดเอามือแปะ ตรงเนี้ยปุ๊บ ปรากฏว่าตรงทีวีนี้ ไฟฟ้าช็อตนะฮะก็เลยตายนะครับ โอเค เราไปทางไหนดีวะ ทางไหนดีอะ ฮัลโหล ทางไหนวะ ไปทางไหนดีอะ โอเคครับผม เปิดได้ป่าวะ นี่เปิดได้เปิดได้ โอ้ทำไมมันโล่งโจ้งอย่างนี้ล่ะจ้า ฮัลโหล มีใครอยู่ไหม เอ้าเปิดอะไรเหี้ยอะไรช้าๆเนี่ยโอ เคนะฮะมีพลังงานอยู่ในนี้หรือเปล่า นะครับเอ้ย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  แม่งโอ้โห มีเหล้าให้กูกินด้วยปะโถ มีโต๊ะพร้อมเลยปะโถเอ้ยขาดอย่างเดียวกับแก้ม ทางไหนดีครับโอเคเราต้องไปทางนี้ต่อครับผมนะ โอเคฮัลโหล very good เปิดออกมา ฮัลโหล เฮ้ยขวดเหล้าอีกแล้วกูว่าแล้วไง แม่งโรงพยาบาลน่าจะใช่แน่นอนมีเตียงนะฮะน่าจะเป็นโรงพยาบาลนะครับ นะฮะพยาบาลนี้ ไม่ใช่พยาบาลนี่มันต้องหมอแน่นอนนะ เหี้ยอะไรวะ อุ้ยท่านผู้ชม ปิดประตูดิปิดประตู ปิดประตู ปิดประตู โอเคผม มีพลังงานอยู่ในนี้หรือเปล่านะบอกกูมา มึงอย่านะกู game over ตั้งแต่ part แรกเนี่ยกูไล่กระทืบมึงแน่นะ เฮ้ย เอาไงกูวะมึงเด็กเส้นขาใหญ่หรือไงวะ ฮะ โอเคครับผมนะ ประตูนั้นมีพลังงานครับผม ท่านผู้ชม มันมีพลังงานแล้วกูจะอยู่ทำไมล่ะ นะครับเราจะกล้าออกไปหรือไม่กูออกไปแล้ว กูไม่อยู่แล้วกูออกไปแล้ว ออกไปแล้วกูออกไปแล้วไม่อยู่แล้ว เฮ้ยนะครับ ตัวนั้นมีพลังงานเว้ย ฮัลโหล ฮัลโหล นี่อะไรวะ คนไทยอยากรู้อยากเห็นอีกแล้วครับท่านผู้ชม เฮ้ยทำไมดนตรีมันเป็นนี้วะ อย่านะเว้ยมาปุ๊บกูกดมือตบมึงแม่งเลยนะ อย่านะ มึงอย่านะ อย่านะมึงอย่านะ รู้ไหมว่ากูลูกใคร โอเค ลิฟต์อีกแล้วเหรอ เดี๋ยวก็เดินวนไปวนมาเนี่ยโอ้ยกำเลยทีนี้ โอเค บันไดนี้มีอะไร ต้องขึ้นไปให้รู้ให้เห็นนะ เฮีย นอนตายเฮียอะไรตรงนี้เนี่ยโอ้ นะครับ คนตายนี้ไม่มีมารยาทจริงๆเลย โอเค ทำไมมัน มืดครึ้มอย่างนี้เนี่ย โอเคครับตู้นี้กูไม่เปิดแล้ว <laughs> กูเนี่ยได้ยินเสียงโอ้โหแบบ โคตรสุดยอดอะนะ โอเคผมนะ ไปแล้วจ้าไปแล้วไปแล้วจ้าไปแล้ว นี่คือห้องอะไรเจ้า น้อยจ้า น้อยน้อย เปิด อย่านะเว้ย โอเค เอ๊ะทำไมเปิดดิอ่ะ เปิดดิครับ ผมจะเปิดครับคุณ แบบนี้สิ ห้องนี้เป็นห้องอะไรวะ ฮัลโหลมีใครอยู่ข้างในไหมครับ มีโจทย์ครับมีโจทย์นะฮะเราต้องยิงโอ้โหเย็ดแค่ เฮ้ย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  เป็นไรวะ อย่านะเว้ย กูมีเรดาร์จับความรุนแรงนะ อย่านะกูมีเรดาร์อย่า เฮ้ย ไม่ดีนะหนูนะ โอเคมีมืออะไรอยู่ตรงนี้วะ โอเคนะครับท่านผู้ชมครับ นะ โอเค เปิดมาดู กูอ่านเสร็จแล้วจบ เท่านี้แหละ ห้องนี้มีพลังงานจริงๆเลยเกมนี้โคตรยากเลยแม่เจ้า ทำไมภาพมันเป็นอย่างนี้ โอเคครับท่านผู้ชมเราต้องไปต่อครับ โอเค ว่าไงฮัลโหลเอาเฮ้ย มีพลังงานอยู่ในนี้ครับท่านผู้ชม กูไม่ไปแล้วก็ได้วะ กูลงแล้ว กูลงแล้ว กูจะลงไปแล้วกูไม่อยู่แล้ว กูกลัวผีกูไม่ลงแล้วกูกลัวผี ออกสิครับผมกลัวผี กูกลัวผีออก โอเคแล้วมีห้องไหนที่กูไม่ได้ไปบ้างวะ ห้องนี้เหรอ โอเค เฮ้ยห้องนี้ห้องอะไรวะ เปิดได้ไหมอะ อยากได้อะอยากขึ้นไปอะ อยากขึ้นไปอะ โอเค ไปไม่ได้ก็ไม่ไปแม่งหรอกเว้ย เอ้ย มีห้องไหนที่ไปได้บ้างครับ ผมอยากจะ รู้จริงๆ เออใช่ ห้องนี้ ไปได้เปล่าวะ โอเค ห้องนี้เราไปแล้วนี่หว่านะ โอเค ไอตรงห้องที่เราขึ้นไปเมื่อกี้มันเป็นห้องล็อกใช่ปะ นะ โอเค แล้วตรงนี้เราก็ขึ้นไปแล้วเนี่ย โอเค ลิฟต์ตรงนี้ก็ค้างครับท่านผู้ชมนะ เราก็ต้อง เดินไปทางนี้ทางเดียวนะ เฮ้ย ฮัลโหลครับ ลุง ผมเดินมาตรงนี้แล้วผมเกือบคล้ายๆถูกหลอกอะ เฮ้ย ว่าไง เฮ้ย มีโจทย์เย็ดแค่ เฮ้ย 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 ทำไมหัวใจมันลุกไปเองครับท่านผู้ชมครับ เฮ้ย หัวใจลุกอย่างนี้มันต้องเต้นระบำชาวเกาะเว้ย มีคนตายในเตียงนี้นะฮะ เป็นประมาณ อะไรนะ ประมาณ 21 วันที่ 21 ทับ เดือน 08 นะ น่าจะเป็น เดือนที่อะไรวะ ปี1981 นะฮะ โอเคครับผม เข้ามาในห้องนี้มีพลังงานจริงๆ ไม่มีใครอยู่ตรงเนี้ย ตอนแรกกูมากูยังไม่เห็นเลยอะ มีใครมานอนเศร้าอยู่ตรงเนี้ย โอเค ไป อย่างนี้ก็เข้าแล้วนี่หว่า แล้วไม่ มันไม่มีห้องอื่นแล้วหรอ ห้องที่มีอะไรก็ได้ ผมว่าเราต้องพลาดอะไรสักอย่างครับ <coughs> นะ กูพลาดอะไรวะ นี่ปะ อ๋อ ตัวนี้เป็นห้องแปลกครับ เฮ้ย เฮ้ย มันบอกให้หลบครับ เปิดพลังงานไว้ด้วยครับ ท่านผู้ชม ปิดครับ ปิด โอเค อย่านะมึง ตุ๋ยหลังกูตบนะ ตบด้วยฝ่ามือนะ โอเคครับ รู้สึกว่าเรายังไม่รู้เลยนะว่าตัวนี้มันเป็นตัวเหี้ยอะไรนะฮะ เฮ้ย เกมนี้เอาซะหัวใจกูวายเลย ดวงตานี้มึงไม่ขยับเลยนะเดี๋ยวกูเปิดเรดาร์แม่งเลย เปิดเรดาร์นี่นี่นี่ ใช่ด้วยว่ะมันมีฐานหมดไม่ใช่หรอ ถ้าฐานหมดนี้กูโคตรสวยเลย เฮ้ยนะ เกมยิงผีนี่มันช่าง เกมแนวผีเนี่ยโคตรสุดยอดเลยนะ โอ้ ตาเป็นยายยายเป็นหัวตาเอาเข้าไป โอเคเราจะมาสำรวจในห้องน้ำกันนะฮะว่ามีเหี้ยอะไรกันบ้างนะฮะ อาจเขาจะขี้ปุ๊บแล้วจุญแจหรือไม่ก็มีเงินในกระเป๋าตกมาในนี้ก็เป็นได้ครับท่านผู้ชม นะ ประมาณนั้น ตรงนี้คือดวงตามยังไม่หายเลยนะ เอ๊นะครับ หมอบอยู่ เอาหัวมุด โถส้วมได้ไหมเนี่ยนะ อยากจะมุดจริงๆเลยนะ โอเค นะครับ เกมนี้น่ากลัวนะฮะถ้าไม่มีน้องอยู่ด้วยเนี่ยโอ้โหรับรองว่า โอเคตามันไม่ออกอ่ะนะ ตามันยังไม่ไปครับท่านผู้ชมครับ เราก็ต้องรอเวลาครับผมนะ โอเค นะ มึงเอาตามมาขู่กูเหรอไม่ดีมั้ง เปิดเลยด้าฟูด ปึ๊บไม่เปิดเล่นดีกว่าเดี๋ยวทานหมดไป มันน่าจะเป็นกล้องอะไรสักอย่างนะเขาเรียกว่ากล้องอะไรวะคล้ายๆกล้องไอ้นี่ กล้องเปลี่ยนสีผิวอะที่เราส่องไปแล้วมันจะเปลี่ยนสีผิวประมาณนั้นน่ะ นะ ตอนนี้คือทำไมมันไม่ไปวะ อยากจะรู้จริงๆเลย ไปดิ ไม่ไปกูออกนะ มันก็ไปดิไปโด ไปซี่ไปซี่ มันไม่ไปให้เราอ่ะท่านผู้ชม เฮ้ มันไม่ไปอ่ะเราต้องรออีกนานเท่าไหร่เนี่ย หรือกูจะออกไปต่อยกับมันเลยดีวะ เฮ้นะ เฮ้ย มึงอยู่ข้างนอกใช่ไหมมึงออกเข้ามาต่อยกับกูดิ จริงๆอ่ะ มึงไม่เล่นใช้อาวุธเด้มึงหมัดกับหมัดเด้ นี่เป็นไงล่ะครับท่านผู้ชม ท้าผีต่อยครับ ใจนักเลงโคตรๆครับ เฮ้ยมึงอีกนานไหมเนี่ยที่มึงจะไปเนี่ย ไปไหนไปไป นะครับท่านผู้ชม โอ้ยเมื่อไหร่มันจะไปวะ ไปสิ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  ไปสิไปสิ ดวงตานี้มันไม่หายอ่ะนะ กูต้องยืนแข็งอีกนานเท่าไหร่เนี่ย กูขี้เกียจอยู่ในโถส้วมนะมึงรู้ไหม คนเขามาอ้วกมาขี้กันเต็มเนี่ยปะโถ เข้าใจไหมเนี่ยกูเสียวถึงขนตูดแล้วนะ รู้สึกว่ามันยังมองเราอยู่นะครับท่านผู้ชม นะ โอเคครับเราจะเข้าไปบูมันไหม โอ้แล้วต่อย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 แล้วสับศอกประมาณนั้นน่ะ มาท่านผู้ชมนะ ผมรอแบบนี้ไม่ไหวแล้วครับท่านผู้ชมมันนานเกินไปครับเราต้อง นะ ท่านผู้ชมพร้อมไหมครับที่จะไปต่อยกับมันครับ นะเตรียมตัวเตรียมใจกันได้เลยนะครับท่านผู้ชมนะฮะ เนี่ย ก่อนจะไปครับออนวอนออนวอนก่อนออนวอนก่อน ออนวอนก่อน โถขี้นี้คือ อะไรนะเขาเรียกว่าพลังงานนะ ประมาณนั้นเลยอ่ะ อ้าว เด็กน้อยขี่ผ่านหน้าบ้านเลย โอเคเราเข้ามาเนื้อเรื่องเรากันต่อดีกว่า เอาเลยโถโคโดโถทุย โถขี้นี้ เป็นอะไรที่ เหม็นโคตรๆถ้าเราไปจากโลกนี้ อย่าลืมคิดถึงเราด้วยล่ะ ฮือเศร้า เหยียดเคนะฮะเพื่อชาติครับผมนะ มา กูพร้อมที่จะไปรบกับมึงแล้ว ฮัลโหล ฮัลโหล ไม่เจอว่ะ โอเคครับท่านผู้ชม ไอ้เหี้ย อย่านะเว้ยกูมีเรดาร์ กูมีเรดาร์นะมึง มีเรดาร์อย่านะ ปึ๊บท่านผู้ชม โอเคไปยังวะ ไปยัง มึงไปยัง เห็นหน้าตาแบบนี้เฉยๆนะแล้วกูเข้ามาโถขี้กูคืนใช่ป่ะ โอเค แล้วผมต้องรออีกนานเท่าไหร่ ถึงจะมีใครมารับฉัน ไม่มีใครมารับกูเลย เฮ้ย เฮ้ย เอ้ย ร้องเพลงอ้อนวอนดีไหมเนี่ย เฮ้ย เมื่อไหร่มันจะไปวะ ผมรู้สึกว่าเนี่ยมัน คือมันดักหน้าประตูเราแน่นอนครับ มันไม่ให้เราไปแน่นอนครับท่านผู้ชม เอ้ย กี่นาทีแล้วเนี่ย โอ้โห 22แล้ว เอาวะ มาต่อยกับบูมา มาเลยดอก นอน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 มาเลย มาเลย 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 เอื้อ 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 ติงติงเยอะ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 ติงติงเฮ้อ อู้ ไม่ มึงจะทำเหี้ยอะไรกับกูอีกเนี่ย คำมันขังเราไว้ครับท่านผู้ชม เกมโอเวอร์นะฮะ โอเค โอเคนะฮะ ก็นะครับ ก็ คือมันดักหน้าประตูแล้วมึงจะให้กูทำอย่างไรถึงจะผ่านไอ้ เย็ดแค่ นะ โอเคผมก็นะ เสียวถึงคนตูดนะฮะ โอเค ก็ลากันไปก่อนนะฮะ ความเล่นกากาของเรานะฮะ บ๊ายบายครับผม